อำลา
วงการ
พี่จะหยุดทำ YouTube แล้วเหรอคะ พวกมึงเข้าวงการกันอายุเท่าไหร่
ปายสิตางค์เขาครองเชลฟ์เลย ทั้ง Rush ทั้งซู ทั้ง FHM
ทั้ง FHM
เดินมาบอกยิปซีว่า ฉันว่าเธอก็สวยนะ
ทำไมไม่ได้เป็นดาราล่ะ
ทำไมไม่เป็นดาราหรอ
น่าจะทำงานประมาณร้อยวันติดต่อกัน
ตายหรือเปล่า นี่มันละครในชีวิตจริงชัดๆ
ทำไมอยู่ดีๆ มึงถึงรู้สึกว่ามึงอยากอำลาวงการแล้วจริง
นักแสดงที่มึงร่วมงานด้วยแล้วรู้สึกประทับใจแบบในความเก่ง
กูอยากให้ยิปเล่นเป็นยูริไหนเล่าสิ
ไหนเล่า
อ่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ อำลา
วงการ อะไรนะพี่จะหยุดทำ YouTube แล้วเหรอคะ
ก็
ๆ ยังค่ะ
วัน
ตกใจไปแป๊บหนึ่ง
วันนี้อยากมาเจาะลึกกับเพื่อนๆเลยเรื่องเกี่ยวกับวงการบันเทิง เกี่ยวกับว่าทำไมมึงถึงอำลาวงการหรือเข้ามาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ใช่
เชื่อเปล่าว่าทุกวันนี้เวลาคนเจอกูยังถามอยู่เลยว่าพี่จะเล่นละครอีกไหมคะ
เหมือนกัน
เป็นคำถามที่เจอบ่อยมาก ๆ แล้วก็ตอบคำถามนี้เสมอว่า <laughs> พี่ยังไม่กลับไปเล่นค่ะ
นี่เรื่องสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่หรอ
สองปีแล้วมั้ง
โอ้ยไม่นาน
ของกูอะถือว่าไม่นานไงคนถึงถามกูตลอดไงว่าพี่ยังจะเล่นอยู่ไหมเมื่อไหร่จะเห็นหน้าพี่ในทีวีอีก
เออ
คนเขาชอบทักมึงเยอะที่สุดล่าสุดคือเรื่องที่เล่นกับต่อปะเรื่องอะไรนะ
ไหม เรื่องเล่นกับต่อด้วยคือหัวใจศิลาแล้วก็คนทักกูเรื่องกลิ่นกาสลองเยอะ
เออ อ่
โอ้
มากแล้วก็อีก
า
ใช่
เรื่องหนึ่งคือเพลิงบุญที่คนทักกูเยอะมากที่ไป
พี่เจนนี่ปะ
เล่นกับพี่เจนนี่ใช่
เออ
จริง ๆมึงสมควรจะอยู่ในแม่หยัวนะ
ถึงแม้กู
ใช่
เออ
ฝากช่องวันนะคะ ถ้าเกิดว่าติดต่อมารับค่ะ
เออ
อ๋อยังยังยังี
ด
แล้วของมึงมึงว่าครั้งสุดท้ายของมึงกี่ปีแล้วนะ
ล่าสุดก็คือนี่ไง ใบไม้ที่ปลิดปลิว
ที่ปิดปิว
โอ้ยอีมะนาวเหรอ
นานมากอยู่เนาะ
หกปีมั้ง
ยิบนานมากนานมากใช่ปะ
หลากหลายปี
นาน
งั้น
อะเออ
นาน
no wonder มึงรู้สึกว่า I am YouTuber ไม่ใช่ดารา
ใช่ เวลาไปออกรายการแล้วเขาจะเขียนว่านักแสดงอ่ะ
เออ
กูรู้สึกว่าแบบเปลี่ยนคำได้ไหม
กูไม่ได้แสดงแล้ว
รู้สึกอายนิดนึงเพราะว่าไม่ได้แสดงมานานแล้วอะค่ะ
เหมือนกัน แล้วเขาชอบมีการถามว่าไงรู้ป่ะเวลาไปรายการอะบอกผลงานล่าสุด กูแบบปกติเวลาเราจะมีละครเพื่อเวลาไปรายการ
คือ ใช่ใช่ อืม
เออเดี๋ยวขอดูฝากละครเรื่องนี้ด้วยนะคะกำลังจะ on air เลย ตอนนี้กลายเป็นแบบฝากรายการ YouTube ด้วยนะคะ
ใช่ล่าสุดกูก็ไปมาฝากผลงานเลยค่ะ
on air อยู่ทุกสัปดาห์ค่ะ
ก็ฝากช่อง Ano and Friends ด้วยนะคะ แล้วก็ยิบย่อยแล้วก็ล่าสุดเพิ่งปล่อยเพลงค่ะ
ไม่ต้องเขิน คือมึงสองคนเนี่ย อย่างน้อยคือเป็นดารา เป็นนางอกนางเอกกันมาจริง ๆ เนาะ กูเนี่ยเป็นคนที่โดนทักตลอดว่าพี่เป็นดาราปะคะ ตกลงพี่เนี่ยเขาเป็นดาราปะคะตกลงพี่เนี่ยเขาเป็นใคร ตกลงเรียกอาชีพเนะว่าอะไรจำได้ปะ
เออ
จำ
ทำไมพี่
เออเออ
ได้
เขาถึงมีเพื่อนดาราเยอะ
เออเออ เออ
มือเขาส่วนใหญ่อะจะคุณหน้า เป็นดาราปะคะ กูชอบตอบว่าแบบเออไม่ใช่ค่ะ
เออ
เขินมึงคำนั้นน่ะ
เออแล้วอะเชื่อเปล่าวะทุกวันนี้ยังมีคนมาถามว่าพี่เป็นดาราหรือเปล่าถามกูนะกูยังแบบ
มึงจะเขินทำไมมึงเป็นดารา
แต่ลึกๆอะกูรู้สึกว่ากูไม่ได้ดัง
เอาใจ
มันเอาจริงมันไม่ได้หยิ่งนะเว้ยแต่การที่มึงจะบอกใช่ค่ะเป็นดารา
ใช่มันแปลก
มันมันแปลก มันแป ก กูจะเลยแบบก็ไม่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 เชิงค่ะ
กูพูดว่าเป็นยูทูบเบอร์ค่ะ
เออ มันจะแบบเป็นดาราค่ะ
เป็นยูทูบเบอร์ค่ะ ใช่
ไม่ได้อะมันไม่ได้อะ
เอาดิเอางี้กูอยากรู้ว่าพวกมึงเข้าวงการกัน
เอาไง
อายุเท่าไหร่
กูเข้าวงการตอนอายุประมาณปี 2005 น่าจะประมาณ17 18
อุ้ยเด็กกว่ากูอีก
อืมเข้ามหาลัย
มึงอะ
สิบเก้ายี่สิบประมาณนั้น
กูเข้ามหาลัยปีแรก
กูก่อนพวกมึง
ความมั่นหน้าของดารายุคแรกมันก็จะประมาณนี้ละค่ะพี่ปาย
เออจริงพี่ดอก
กูสิบหกสิบเจ็ด
เดบิวต์คนแรก
เด
เฮ้ย จริง
เลย
บิวต์
ปะเนี่
เอ
ย
เดบิวต์ไง
อ
ประกวดมิสทีนไทยแลนด์
ผลงานแรกของมึงคืออะไร
ค่ะ
เจ้าหนูเทควันโด แล้วก็จะบอกให้เพื่อนๆในโรงเรียนเนี่ยว่าแบบเนี่ยแบบ
มาก
vote for me ด้วย ก็จะเป็น Miss Popular vote ฝรั่งฝรั่งก็ต้องแบบ
อ่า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 
ก็นี่แหละ เป็นต้นเหตุที่เดินมาบอกยิปซีว่า ฉันว่าเธอก็สวยนะ
ทำไมไม่ได้เป็นดาราล่ะ
ทำไมไม่เป็นดาราหรอ หน้าอย่างเงี้ยเลยอะไปแสดงได้นะเนี่ย
รุ่นพี่เขามาแนะนำ
อายมากเลยอะ
แล้วมึงอ่ะ ผลงานแรก ๆ คืออะไร แรกแรกเลยแรกสุด
ผลงานแรกเลยคือถ่ายนิตยสาร เล่มแรกคือไอไลท์ถ่ายกับอิปโซสองคน
กูก็ยุคไอไลท์นี่ไอไลท์เนี่ยมาถึง ASB นะ มาถ่ายปุ๊
โอ้โห
ปกเนะอนน
มึงนี่สุดจริงๆ เพราะว่าไอไลท์ต้องย้ายกองมาถ่ายเนะที่โรงเรียนเนะ
มาถ่ายที่โรงเรียน โรงเรียน ASB
เชี่ย
ส่วนกูกับยิปโซต้องถ่อไปถ่ายดรีมเวิลด์แล้วกูไม่ได้เป็นตัว main ด้วย จะมีผู้ชายอีกคนนึงเป็นตัว main แล้วกูกับยิปโซเป็นประกบเขา
อ๋อแล้วอะไร
แต่เนะถ่ายกับใคร
ถ่ายกับปีใหม่
ถ่ายกับปีใหม่ดูโอสองคนยิปซียิปโซไม่ใช่นะ
ขึ้นปก
กูไปเป็นเหมือน extra ประกอบให้กับ
อ๋ออ๋อ but actually กูมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ เพราะผู้ชายคนนั้นเล่นอะไรนะ
ว้าว
ไอมหาลัยอะไรอะ
น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์
เก่ามากแต่ตอนนั้นดังมากนะทุกคน
ใช่
เออของกูผลงานแรกกูประกวดดัชชี่ก่อน แล้วก็ได้เล่นละครเรื่องโลกสองใบของนายเดียว
เออ
เล่นละครช่องเจ็ดเป็นตัวเอ็กซ์ตร้าครั้งแรก
มึงไม่ได้เข้าวงการนิตยสารเนาะ
อืม
กูไม่ได้เข้าวงการนิตยสารค่ะ
อ๋อกู
มึงอยาก
กูเป็นเด็ก
นิตยสารยับ
ลงปะ
เชียงใหม่ไง
เลย เข้าสู่ยุคนิตยสารนิตยสารช่วงนั้นก็จะเป็นไอซ์ที่ดังๆถูก
อืม
ไอ้สูอยากลงอันนี้ไม่ได้ลง
ไหม แล้วก็ไอซ์แล้วก็มีอีนี่เธอกับฉัน
ก็ลงทุกเล่ม เธอกับฉัน
อุ๊ยดังเลยนะ
เธอกับฉัน
เธอกับฉัน
คนลุกสู
ใช่แต่ตอนนั้นขอกระซิบความจริงให้ทุก
้
เออ
คนรู้ เล่มที่อยากออกมากที่สุด
คือ
คาวาอิแต่ไม่ได้ออก แล้วคนที่ได้ออกคือ
คือ
อีเนะอีรุ่นพี่เนะอีกแล้ว
อี อ่ะ
มันเป็นนางแบบคาวาอี้ประจำทุกเดือนนะ
ใช่
ทำจริง
จริง
เปิดมาก็จะมีเนทถ่ายแบบทุกเดือนแล้วแบบกูอะรู้สึกว่าหน้าเราก็แบบออกแนวญี่ปุ่น
เออทำไมเราไม่ได้
แล้วตอนนั้นเราก็อินญี่ปุ่นมากทำไมถึงไม่ได้ถ่ายคาวาอี้สักทีได้ถ่ายแต่เนี้ยแบบแคสเธอกับฉันแบบอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ได้
แต่ไม่ได้คาวาอี้เว้ย
แต่กูได้มาถ่ายพวกนิตยสารอะหลังจากกูเข้าวงการบันเทิงแล้ว พอภาพของกูมันวาง positioning กูให้เป็นสาวเซ็กซี่ตั้งแต่แรก
ใช
กูเลยได้ไปในแนวแบบเสือสิงกระทิงแรดหน่อย
อ๋อเหรอ ใช่ มึงเป็นยุคแรกของเสือสิงห์กระทิงและในยุคนั้นน่ะ
เออ
ก้าวผ่านยังไงวะแบบคนจัดไหมเพื่อนจัดไหมแบบเพื่อนที่เชียงใหม่มองว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
คือ part part ของกูโชคดีที่พ่อแม่กู support กูเคยแล้ว
ทำยังไงให้พ่อแม่ support
คือกูว่าพอเขารู้ว่ากูเป็นคนยังไงแหละ แล้วก็รู้แค่ว่า part เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วเวลาปกติกูไม่ได้เป็นคนแต่งตัวโป๊จริง
เป็นทำงาน
ๆ แล้วอ่ะ ก่อนที่จะมาเป็นปายสิตางค์อ่ะ กูเป็นส้มเข้าใจไหมกูเป็นอีส้ม
อืม น้องส้ม
แล้วเพื่อนทุกคนที่
มีน้องส้มมีน้องอะไรน้อง
น้องกิฟต์
น้องกิฟ
กิฟต์น้องส้มกับน้องกิฟต์
แล้วกูทุกวันเนี้ยเจอเพื่อนเก่าๆ เพื่อนกูทุกคนก็ยังเรียกกูว่าอีส้มแล้วกูยังทำตัวเหมือนเดิม
เออ
เลยไม่มีใครรู้สึกว่ากูบีมันมันมันน่ามันน่า
เออเข้าใจ
ก็
มันน่ารังเกียจ
เข้าใจ
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยอีส้มไปทำอะไรที่กรุงเทพแล้วไปแต่งตัวแบบนี้ไม่
อะไรอย่างเงี้ย เออไม่เลย
ตอนนั้นนะคะ คุณปายสิตางเขาครองเชลฟ์เลย ทั้ง Rush ทั้งซูทั้ง FHM โอ้โห
ทั้ง FHM ทั้ง Maxim Maxim นี่คือเป็นเจ้าปกเลย
ชื่อนิตยสารอะ
เจ้า
แต่ละ
ต่าง
แม่
ชื่อ
กันนะนะ
เลย
คาวาอี้
เก้าอี้เธอจะ
Maxim
ไม่ตอนนั้นเป็นยุคแบลไง ก็เลยไม่ได้มีใคร
ยุคแบล
อ๋อ
ท้าบทามให้ไปแบบสายเซ็กซี่
เออ
อืม
อืม
มึงจำได้ไหมว่าตอนช่วงที่มึงทำงานเยอะเยอะมากช่วง peak time ของมึงอะกี่วันต่อสัปดาห์แล้วคือระยะเวลาในการทำแบบต่อวันนานแค่ไหน
ของกูเจ็ดวันก็คือทำเจ็ดวันไม่ได้พัก แล้วก็คือวิ่งสามกอง
เคยนานสุดกี่เดือนที่ไม่ได้มีวันพักเลย
ก็ประมาณหกถึงแปด
ของกูน่าจะใกล้เคียงกันแต่ของกูเคยนับว่าวันที่ไม่หยุดเลยจริง ๆ น่าจะทำงานประมาณร้อยวันติดต่อกัน
ตายหรือเปล่า
ตายร้อยวันหรือเปล่า
แล้วก่อนเผา
มันไม่หยุดจริง ๆ อ่ะ มันแบบ
ร้อยวันนี่คือตั้งแต่ตีห้าถึงสี่ทุ่มเหรอ
ไม่ก็คือแบบประมาณ7จ็ดโมงถึงอีกทีนึงสี่ทุ่มเพราะตอนนั้นกูเล่นช่องเจ็ดแล้วมันถ่ายแบบ
เออ
unlimit ตีสองกูยังนั่งอยู่ในกองตีห้าบางทีอ่ะปล่อยปล่อยปล่อยเจ็ดโมงโทรมาไปกลับเข้ามาถ่ายหน่อย หรือบางทีปล่อยสองทุ่มแล้วมาอีกทีตีสองมีทุกรูปแบบ แล้วทุกวันกูทำงานแบบเนี้ยแล้วตอนนั้นถ่ายหลายเรื่อง เป็นปีที่กูเสียใจมากเพราะว่ากูนั่งอยู่ในรถตอนเที่ยงคืนเพื่อจะย้ายกอง แล้ววันนั้นเป็นวันเกิดกู
เออ
อืม
แล้วกูก็ร้องไห้แล้วกูก็โทรหาแม่ว่ากูรู้สึกว่ากูเศร้าทำไมวันเกิดกูกูต้องทำงาน ตั้งแต่เที่ยงคืนเมื่อวานจนถึงเที่ยงคืนวันนี้
เออ
อืม
ไม่ได้หยุดเลยแล้วแบบเนี่ยกำลังจะถ่ายย้ายกอง แม่กูก็พูดมาคำหนึ่งว่าจำไว้นะลูกคนเราทำงานในวันเกิดจะมีกินไปจนตาย แค่นั้นแหละ
โอ้ยพูดดีอ่ะ
ไม่กูแบบไม่ต้องคิดมากเลยมันจะมีกินไปจนตายลูกทำงานวัน่เกิดคือดีที่สุดหลังจากนั้นทุกวันเกิดกูถ้ากูรู้สึกว่ากูได้ทำงานกูรู้สึกแบบ
ใช ดี
เออ ไม่เคยรู้สึกเกี่ยงเลยมึง
เราหางานให้มันทำในวันเกิดมัน
มันทำบ่อยนะปะ
มันทำ
ทำบ่อยกูทำบ่อย
มันทำงานวันเกิดตัวเองบ่อยนะ
บ่อย
ทุกปีเลยทุกปีเลยช่วงหลังๆเองที่กูเลือกได้แล้วกูก็จะ
เออก็จะได้
เออ
รู้สึกว่ากูอยากพักบ้างอะไรเงี้ยแต่เมื่อก่อนอ่ะ
เออ
กูทำงานวันเกิดทุกปี
ดีออกของกูถ้าเกิดรู้สึกเหนื่อยสุดๆอะก็คือช่วงที่เข้ามหาลัยแล้วได้งานอีกเป็นงานหนัง อยู่ดีๆ ก็ต้องไปอยู่ต่างจังหวัดเลย
อ๋อใช่กูจำได้ที่แม่ไปด้วย
แล้วกูใช่แล้วแม่ก็ไปด้วยแล้วกูอยู่มหิดลอินเตอร์ ก็แทบต้องออกอะเพราะว่าไปอยู่เป็นเดือนๆไงโรงแรมเหมือนแบบ
รู้เลย
มึงแบบผีสิงจริงอะห้องพัดลมอะเปิดประตูเข้าไปเสร็จตรงนี้มีช่องลมอะ
เป็นหนังผีเหรอ
หนังผีแล้วนี่โรงแรมที่อยู่ก็เหมือน
อุ๊ย ก็เหมือนจะใช้ถ่ายได้เลย
แล้วแม่ไอ้เหี้ อยู่เป็นเดือนอะ
ใช่แล้วก็อยู่อย่างนั้นก็คือต้องไปซื้อฟูกมาปูนอนอะไรอย่างนั้นก็เลยอะมึง
เฮียน่ากลัว
แล้วเราหนังเรื่องนี้ก็ไม่ได้ออก
อ้าว
เอา
เราได้เงินไหม
ใช่ แต่ได้เงิน แต่ว่าก็แบบไม่สนุกอีกเลยหลังจากนั้นก็แบบคิดว่าเป็นงานสุดท้ายที่ไม่อยากจะทำแล้ว แล้วก็ขอพ่อไปเรียนเมืองนอกจริงๆแบบพอแล้วอะทำไรอะทำอะไรกันอะ
ก็ดีเลยก็ไม่ไหว ตั้งแต่ทำงานในวงการบันเทิงมานะ มึงชอบงานไหนมากที่สุด
กูชอบเล่นละคร ชอบการแสดง
เราชอบ part ไหนของการแสดง คือแบบได้เล่นเป็นคนอื่น ได้เป็นอารมณ์หรืออะไร
กูชอบเล่นดราม่ากูไม่ชอบเล่น comedy กูเล่น
อ๋อ
comedy แล้วกูเหนื่อยสำหรับกูอะการที่ได้เล่นเป็นละคร comedy ที่ต้องแบบสดใสมากๆร่าเริงมากๆ ยิ้มเยอะๆหัวเราะเยอะกูเหนื่อยกว่าเล่นดราม่าอีกให้
แต่มึงเล่นได้ธรรมชาติมากนะ
ให้กูร้องไห้เหอะบีบคั้นเจ็บช้ำอกหักกูเหนื่อยน้อยกว่า ที่กูต้องไปหัวเราะ
เล่นที่มึงเล่นกับวิวอะแบบดีมากแบบมึงดูเป็นกูไปเลยอะมึง
กูเหนื่อยค่ะ
มึงเล่นเป็นกูแบบมึงเป็นธรรมชาติมากที่แบบอ่ะอีอะ
มันเลยเหนื่อยไง เหนื่อยไง
เรื่องนั้นชื่อรักฝุ่นตลบนานแล้วนะคะ
เออใช่
สามารถไปย้อนดูได้ตอนนี้คงกลายเป็นแบบซีรีส์วินเทจไปแล้วนะคะ เล่นกับน้องวิว
ถ้าเกิดกูเลือกได้อะกูชอบแสดงนะชอบเล่นบทเป็นคนอื่น
เออ
หรือถ้าเกิดกูได้ส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นตัวร้ายที่ไม่ได้ร้ายมากอยู่แล้ว เป็นร้ายแบบเอ๊ะใช่ไหมเอ๊ะเหมือน
ก็คล้ายๆตัวเองนะไม่เห็น
เออเออเออ
ก็เป็นตัวเองนึกออกปะ
เปลี่ยนเลย อ่ะแล้วมึงอะ
กูกลับมาคิดเว้ย กูรู้สึกว่ากูไม่ได้ชอบอะไรสักอย่างเลย <laughs> อะถ้าให้เลือกนะ กูชอบเล่นละครที่สุด แต่ by the way กูก็รู้สึกว่ามันเป็นการทำงานที่เสียเวลาแต่กูชอบบรรยากาศการทำงาน
จริง
แต่แน่นอนบรรยากาศการทำงานในกองเนี่ยมันเลือกยากว่าเราจะเจอใครอย่างเวลากูเล่นกับมึงตอนเรื่องที่กูเล่นกับมึงอะกูรู้สึกสนุกมากเลยอะเพราะเหมือนกูเจอเพื่อนทุกวันไปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่พอเวลาไปเรื่องที่แบบบรรยากาศกองมันไม่สนุกอะมันจะทำให้ทั้งหกเดือน
อืมอืม เออ จะผ่านไปช้ามาก
มีเหรอ
แปดเดือนมึงไม่
โอ้ยเยอะแยะ
บรรยากาศ
อืม
มึง
กองที่ไม่สนุกส่วนใหญ่เป็นอะไรหรอ คือเราเจอคู่อริหรือว่า
ไม่อลิแต่มันแบบมันไม่สนุกอะ
ไม่ใช่ เครียดพอเขาเครียดกันเขาก็จะเร่งกันเขาก็เริ่มมีการ
ใช่
blame ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้แล้วทุกคนก็จะต้องปกป้องตัวเองแบบทำฝ่ายตัวเองให้รอด
เออ
มวลมันจะเต็มไปด้วยความ
มันจะแบบความ
แล้วเรา
หนัก
อึดอัดอะ
เราเล่นกับใครไม่สนิทกับแก๊งนั้นหรอ
กูมีที่ซีก็คือเนี่ยแหละที่ได้เล่นหลักล้นๆก็คือได้เพื่อนจริงๆ ก็คือมีปายใช่ไหมแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเคหาดดาว
อืม
ที่รู้สึกว่าเป็นกองที่สนุกมาก ก็คือมีอีนิวนิวชัยพลกับแป้งโกะ
แป้งโกะ
อ๋
เออ
เออแล้วก็คือคุยกันถูกคอเลยแล้วก็แบบเนี่ยได้เป็นเพื่อนกันไปเที่ยวด้วยกันหลังจากนั้น
อ
จริงๆ กูก็มีนะ อย่างเล่นละครกับมารีเบอร์เนอร์ กูได้สนิทกับมารี
เออ
เล่นกับมดโฟมดอะ กูก็สนิทกับน้องช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบไปเที่ยวด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกัน แล้วก็มีเพื่อนอีกหลายคนเหมือนกันที่กูได้จากกองละคร
เออ
แต่มันไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทแบบเราอะไรแบบนั้นแต่ว่าเจอหน้ากันก็อย่างเฮ้ยมึงเป็นไง
แบบขนาดนี้อืม
คิดถึงมึงว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะเป็นสไตล์นั้น
แล้วตั้งแต่ทำงานในวงการอะมีใครที่แบบเข้าไม่ถึงมีนสัสๆใส่พวกมึงปะ
พูดได้ปะ
ของกูมีแต่กูไม่พูดดีกว่า
สิ่งที่เขาทำกับมึงดีกว่า มึงเล่าเรื่องพี่คนหนึ่งดิที่เขาเดินผ่านมึง
โดยตรง
แล้วบอกว่าขอโทษทีนะไม่ขอทักเพราะว่าไม่ได้ดังอะอะไรนะ
อ๋อ
เชี่ยสัส
คือจริงๆรู้จักกันด้วยนะ เจอกันบ่อยอะไรเงี้ย อยู่มาวันหนึ่งอ่ะเขาก็มาบอกว่าโทษทีนะจอจากนี้ขอไม่ทักนะ เพราะเราว่าเธอดังไม่พอ กูก็ โอ้ว้าว ได้เลย
ว้าวมากเลยอะ
ไม่ทักก็ไม่ทักดีวะ แล้วเขาก็เดินมาแบบคงรู้สึกว่ามีนิดนึงเขาก็ทำมาว่าพูดเล่นนะเนี่ยเข้าใจป้าแต่จริง
อ๋อ
ๆ แล้วก็คือ meaning ในหน้าเขามันคือจริงเข้าใจไหม
เออ
อ่ะของมึงอ่ะ
ของมึงของมึง
ของกูไม่เคยเจออะไรรุนแรงหรอกแต่แค่ก็แค่รู้ว่าเหมือนแบบ fake แล้วก็ไม่เป็นมิตรเท่าไหร่ น่าจะคล้ายๆพี่ปาย คือดารามันก็จะมีการแบ่งชนชั้นเนาะว่าแบบฉันดังมากฉันดังน้อยกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคนที่ดังมากเขาก็จะอยู่ส่วนของคนที่แบบดังมากๆอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยเวลาเล่นละครเนี่ยมันจะมี
อืม
part หนึ่งก็คือเป็น part ของการที่ต้องมีการเบื้องหลังกอง มันจะมีทีมข้างนอกมาถ่ายมึงจะรู้ใช่ไหมแล้วอยู่ดีๆคนที่เหมือนแบบพอ
อ่า
cut ปุ๊บก็คือแยกกับกูเลย แยกไปอยู่ในโซนของเขา
ใน space ของเขา
แต่ถ้าเกิดมีเบื้องหลังมาอยู่ก็ เฮ้ย
เขาเข้ามากอดคอกูแล้วก็แบบ
สนิท
เหมือนสนิทแล้วรักกูมากแล้วกูเป็นคนทำตัวไม่ถูก
มึงก็แข็ง
เพราะว่าปกติไม่ได้คุยกัน
ใช่แล้วกูก็แข็งใช่แล้วกูเป็นคนกูแสดงได้ในฉากแต่กูแสดงในชีวิตจริงกูทำไม่ได้กูรู้สึกกระอักกระอ่วน แล้วหน้ากูมันเป็นคนหน้าโป๊อยู่แล้ว ก็กลายเป็นกูหน้าเหยเกในขณะที่เขาแบบรักกูมากแล้วกูก็เลยกลายดูเป็นคนแบบ
นิสัยไม่ดีอ่ะเออ
ไม่เป็นมิตรเข้าใจป่ะแต่กูแค่ยังงงอยู่ว่าอ้าวมึงไม่เห็นเคยคุยกับกูเลยแต่พอกล้องถ่ายมึงสวิตช์มันนี่มันละครในชีวิตจริงชัดๆ
แล้วแล้วมึงเคยเจอคนไหนบ้างไหมที่มึงรู้สึกว่าคิดไว้ว่าเขาเป็นแบบนี้แต่เจอตัวจริงเชี่ยน่ารักจัดอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอย่า
มึงไง เอาจริงๆกูนึกว่ามึงนิสัยไม่ดี
ไม่หมายถึงคนอื่นดิ
พอเจอแล้วเอ้ยมึงเป็นคนที่ตรงไปตรงมาแล้วแบบโอเคมาก
เออไม่แล้วมีคนอื่นป่ะเวลาเล่นละครด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้โอเคมากเลยนะ อย่างกูอ่ะกูเล่นกับยาย่าอ่ะกูรู้สึกว่าเขาเป็นคนค่อนข้าง nice มากๆ คือกูเล่นกับเขาอ่ะไม่กี่วันเองนะแต่ว่าหลังจากนั้นเวลาเจอเขาอ่ะเขาทักกูทุกครั้งเลย เออแล้วเขาก็เป็นคนค่อนข้างแบบน่ารักเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยน่ารัก เออ
อืม
อืม
เออเอ้ยกูขอชมพี่พุทธพุทธิ
อืม
อืมอืมอืม
ชัยทีเนี้ยกูอ่ะเคยรู้จักกับพี่พุทธมาก่อนตั้งแต่ตอนที่พุทธเป็นดีเจ
อืม
ทีเนี้ยพอเขามาแสดงปุ๊บอยู่ดีเขาเหมือนแบบดังก้าวกระโดดเลย แฟนคลับเยอะโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วกูก็รู้สึกว่าเออถ้าเขาจะเปลี่ยนไปก็คือเป็นเรื่องปกติแหละ
เยอะ อืม
ปรากฏว่าเขาไม่เปลี่ยนไปเลยมึง เขาจะเป็นคนที่รับผิดชอบมากตรงต่อเวลามากและ
อืมอืม
nice กับทุกคนแม้กระทั่งทีมงานที่เป็นช่างไฟช่างอะไรแบบ nice เสมอต้นเสมอปลายมากๆอะไรเงี้ยแล้วกูอ่ะด้วยความที่ว่ากูเคยเห็นเขาเวอร์ชั่นก่อนดังอะไรเงี้ยแล้วมันเหมือนกับตอนที่เขาดังมากๆแล้วอะกูรู้สึกว่าแบบโอ้
อืม อืม เออค่อนข้าง respect คน
เออน่ารัก
จังน่ารัก
แบบนี้เนาะ
นักแสดงที่มึงร่วมงานด้วยแล้วรู้สึกประทับใจแบบในความเก่งหรือเจอกับคนนี้ในงานอีเวนต์แล้วรู้สึกว่าแบบเชี่ยชอบคนนี้แบบรู้สึก connect
ของกูแค่ resent ว่าถ้าเกิดอย่างงานสวอนอะกูรู้สึกว่าพี่เป้ยปานวาดเป็นอะไรที่แพงแล้วสวยแล้วน่ารัก กูก็ยืนใส่ต้มหูอยู่แล้วพี่เขาแค่แบบเดินมาคือพี่เป้ยอะกูก็แบบวิพี่เป้ยแต่กูแบบทำเป็นเฉยๆเขาก็ต้มหูติดเดี๋ยวพี่ดึงออกให้นะคะ
อืม เก๊กเก๊ก
ขอบคุณที่มางานนะ พี่ดูรายการตลอดนะคะ
เขาน่ารักมากเขาทักเขาดีเขา
อุ้ยน่ารัก
DM มาหากูเหมือนกัน
และแล้วเป็นเสียงประมาณนี้
จริงเหรอ
เออเขา DM มา
เสียงประมาณนี้กูก็เว้ยขอบคุณค่ะ พอที่เราแท็กไปเขาก็จะเป็นคนน่ารักที่แบบขอบคุณที่มางานอีกครั้งนะคะแบบ
เออเออเขาส่งมา
คือมันไม่ต้อง bother ก็ได้เรื่องเล็กๆอะ
น่ารักมากเลย
อืม ส่วนกูคนที่กูรู้สึกว่า ว้าวเล่นละครแล้วแบบ อืม คือน้องพิงกี้กูกูรู้ว่าดาราจะเล่นละครเก่งระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละ
เออเออ
แต่พิงกี้มันเป็นแบบเก่งแบบ next level shit สำหรับกู
จริงปะ
หัวเราะก็อยู่แบบ <laughs> กับอุ้มลักษณะหัวเราะเล่นเป็นผีแบบแบบห้าสี่สามสองอีพิงกี้ <gasps> ร้องไห้เหมือนจะสิ้นชีวิตกูกับอีอุ้มลักษณะจับมือกัน <laughs> อื้อหืออีพิงกี้อีเหี้ย <laughs> กูต้องเล่นเป็นร้องไห้เป็นเพื่อนเขาจอดเอ้ยกูจะร้องไห้
มึงเล่นใหญ่มากเออ
อย่างนี้เลย เราเล่นใหญ่ทุกครั้ง
คือกูอยากรู้ว่าอย่างพวกพิงกี้ที่เล่นกันแต่เด็กอย่างเงี้ย มึงว่าเขาสามารถสั่งน้ำตาได้จริงหรือว่าต้องรู้สึก
เขาสั่งได้แล้วเขารู้สึกด้วย กูรู้สึกได้ว่าเขาน่าสงสารมากตอนเขาร้องไห้ กับอีกคนหนึ่งที่เล่นแล้วร้องไห้น่าสงสารที่สุดเท่าที่กูเคยเจอมาคือเอสเธอร์
อ๋อเอสเตอร์
โอ้หรอ ไอเซอร์เล่นน่าสงสารเหรอ
กูแบบน้ำตาจะไหลแต่กูเล่นเป็นตัวร้ายมึงเข้าใจไหม
เอสเตอร์เล่นเก่งเอสเตอร์เล่นเก่ง มึง
เอาดี
มึงจะไปสงสารเขาไม่ได้ค่ะ
กับยาย่าร้องไห้ กูอยู่หลังฉากแล้วกูแบบน้ำตาไหลเว้ย
เออ
ๆ จริงเหรอ
แล้วแบบไปต้องเข้าแล้ว กูเหี้ยเหี้ยแล้วก็ได้ไปด่ายาย่ามึง
น่ารักอ่ะ
ของมึงอ่ะ
กูชอบเล่นโอ้โห คนหนึ่งที่ come up มาแล้วแบบรู้สึกโชคดีสัตว์คือใบเฟิร์นไอใบไม้ที่ปลิดปลิวอ่ะอีมะนาวเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีอยู่ในบทประพันธ์
เออ ในอืม
เออ
คือมันเป็นตัวเขียนขึ้นมาใหม่ใช่ไหมคือบทกูมันจะน้อยมาก
อืม
แต่ทีเนี้ยเขาบอกว่าเรื่องเนี้ยใบเฟิร์นเป็นนางเอกโอ้โห เท่านั้นละมึงกูแบบเล่นค่ะ
เออ
อยากเล่นด้วย
คือแค่อยากได้อยู่ในโปรเจกต์กับเขาเพราะรู้สึกว่าดูงานเขามาตลอดแล้วรู้สึกว่าแบบอยากลองเล่นกับคนเนี้ย
เออ กับเขา อืมอืม
เออได้ยินอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าเขาเก่งแต่แบบอยากเจออะไรเงี้ยโอ้แล้วพอได้เล่นด้วยกันคือสนุกมาก
อืม
สนุกมากถึงแม้จะเล่นเกลียดกันทั้งเรื่อง แต่มันเป็นการเกลียดกันที่มันมีความสุขไว้มึง ในฐานะนักแสดงนะรู้สึกว่าแบบโหยมันจังเลยอะส่งกลับไปแล้วเหมือนตีปิงปองแล้วแบบโพะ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 
อืม
เออเออเออ
แบบรู้สึกแบบเออแบบอยากเจออีก
feeling มันบอกเออ มาถึง part ว่าอำลาวงการบ้างว่าทำไมอยู่ดีๆ มึงถึงรู้สึกว่ามึงอยากอำลาวงการแล้วจริง
ของกูนะคะ เหตุผลเลยก็คือ
กูจำได้ช่วง
ช่วงช่วงช่วงบ้ารู้สึก
ช่วงบ้า
suffer และเป็นทุกข์ทางจิตมาก
กูว่ามึงไม่บ้าหรอก มึงทำงานหนักมากจริง ๆ แล้วเอาจริง
ๆใช่
ๆอ่ะนิสัยของมึงอ่ะ ลึกๆแล้วเป็นคนอะไร
rebel เหรอ
เออ เป็นคน rebel อ่ะ เป็นคนเออ
กบฏ
อืม
นิสัยอย่างนั้นอยู่แล้ว เราต้องไปอยู่ในสังคมที่ทุกคนต้องคอยตามกัน เล่นโจ๊กเดียวกัน เมาส์แบบนั้น คือจริง ๆ ช่วงนั้นยิบเป็นแข็งมากนะ จริง ๆ แล้วลึกๆ
เออ
แล้ว อ๋อ ฉันคิดแบบนี้ทำไมต้องพูดแบบนี้ อ๋อ ไม่ได้สนุกกับการเมาส์แล้วกองอ่ะมึงพักอ่ะทำอะไรอ่ะมึงแทบไม่ได้ชอบ
กูต้องเมาส์
จริงจริง
society นั้นเลยและไม่ blend เลย เป็นยิปซีที่สี
ตรงฉิน
เป็นเสา
ตรงเป็นเสา
อืมเป็นเสา
เหมือนเอาเสาไปวางเอาเสาไปวางแล้วมึงเสาวางอย่างนั้นอยู่หลาย ๆ ปีอะ mental ต้องมาแหละ
เออใช่ตอนนั้นกูรักการแสดงแต่กูรู้สึกทรมานกับการใช้ชีวิตในกอง โดยเฉพาะ
เออ
อืม
กองที่กูไม่มีเพื่อน ถ้ากองที่เรามีเพื่อนเรายังมีกูยังเจอมึงยังคุยกันได้ยังได้เป็นตัวเองอะไรเงี้ย
ยังสนุกเออเออ
แต่ว่าเออสิ่งที่เนี่ยพูดแม่งเป็นความทรงจำที่ขึ้นมาเลยคือ
จริง
มันไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะทุกคน แต่ว่าธรรมชาติของกองอ่ะ มันจะต้องอยู่ด้วยกันนานมากๆ แล้วบางทีก็มีการนั่งรอเป็นหลายชั่วโมงแล้วมันก็จะหากิจกรรมอะไรที่สนุกทำส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการเมาส์โน่นนี่นั่น
อืม ทุกคนอ่ะไม่ได้ผิดอย่างที่ยิปบอก เราเมาส์กันไม่ได้เอาเป็นเอาตายเว้ย เมาส์ในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องสัพเพเหระเอาเอาเงี้ยแค่เรื่องเครื่องสำอางอ่ะมันยังไม่ทารองพื้นเลย มันก็เข้ากับใครไม่ได้แล้วเมื่อก่อนอ่ะ พวกเราจะมีเพื่อนใหม่มันยังแข็งเลยเพราะฉะนั้นมันต้องไปอยู่กับคนในกองเป็นห้า
เอ้ยแข็งเก่ง
ที่แบบหลากหลายมากๆ
สิบคนอ่ะ
ใช่ใช่
เป็นเดือนเดือนๆมึงไม่มีเพื่อนสนิทออกมาได้ไง มีแต่ไปสิตางในรอบสิบปีได้ยังไง
เออ
ก็กูเมาไม่เก่ งอะมึงก็แบบฟังฟังไปแต่อันนี้ขอพูดแยกประเด็นนะคะ ว่าเมาส์มันก็จะมีเมาส์แบบ toxic ด้วย
ด้วย
อืม
จริง ๆ ที่บางทีเราเห็นช่างหน้าช่างผมหรือเพื่อนร่วมงานมันก็จะเวียนเวียนเนาะแล้วบางทีเวลาเราได้ยินในสิ่งที่เราไม่ได้ถาม แต่เขาพูดโดยที่เราไม่ได้อยากรับรู้แล้วเขาพูดไม่ดีถึงคนอื่นแล้วอีกวันหนึ่งเราก็เจอเขาเหมือนเดิม
อืม
แต่เขาพูดดีกับคนนั้นที่เขาเพิ่งพูดไม่ดีถึง
อืม
มันทำให้เรารู้สึกเศร้าใจว่าแบบเออ นี่หรอคือที่ที่ฉันอยู่เออฉันก็คงโดนแบบนี้สินะ
อืม
แล้วกูก็รู้สึกว่าถ้าเลือกได้กูไม่อยากไปทำแบบนั้นกับใคร
จะบอกก่อนนะว่าไม่ใช่ทุกคนและทุกกองที่จะเจอนะมันมันแบบมีมีอยู่
เออไม่ไม่ใช่แต่มันก็มีอยู่
กูมีจุดพีคของมันด้วยว่าทำไมมันเลิกอีก
จริง ทำไม
แล้วพอมันก็ทรมานทรมานเสร็จใช่ปะมันก็เริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างกลายเป็นหน้าที่
อ่ะ
เก็บอีกเก็บอีกเพราะว่ามันเป็นเสาที่เก็บ เก็บอีก พอเก็บสักพักก็ต้องการที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเพราะว่าลึกๆแล้วที่สุดเลยของเสาต้นนี้คือขาดความรัก
เออ
พอเวลาขาดความรักเสร็จก็จะจะมีแบบหลงรักบ้าง
อืม
ตามภาษาเด็กเนาะไอ้เหี้ยมึงมันเรื่องปกติมั้งมึงดาราฮอลลีวูดเวลาเล่นกับใครบางที
อืม
ถ้ามันเคมีมันเข้ากันมากบางทีมัน
มันรู้สึก
อ๋อประจำ
มันรู้สึก
feeling
ประจำประจำ
เออ มันจะมีได้
อืม
anyways พอมันเริ่มมีอะไรที่ผิดเพี้ยนไปในหัวของตัวเอง บางทีเขามีแฟนอยู่แล้ว คืออันนี้ไม่เคยแสดงออกอยู่แล้วไง
เออ
ปางอุ้ยเสียใจอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเริ่มเป็นจุดหันเห เพราะว่าเป็นสาวเต็มตัวแล้วไง เป็นสาวเต็มตัวที่ทั้งเหนื่อยล้ากับชีวิตตั้งแต่อายุเท่าไหร่สิบเก้ายี่สิบพอมาเริ่มแบบยี่สิบปลายมันเบ่งบ
เออ ตั้งแต่สิบเก้ายี่สิบ
สามสิบแล้วตอนนั้นอะ
านทีนี้ประสาทแดกรวมกันเลย ตอนนั้นความสัมพันธ์กับพ่อแม่ก็ไม่ได้แบบ
ก็ไม่ดี
ไม่ได้ดีอีก อยู่ในรถก็คือไม่ได้คุยกัน
เออ
อืม
ความรักก็ไม่ success
กับน้องก็ไม่ได้ดี เพราะว่าไม่มีใครเมาส์ด้วยกันได้อีก
อืม
กูจะบ้าตาย
อืม
ทุกอย่างรวมรวมกัน มึงก็เลยรู้สึกว่ามึงไม่ไหวแล้ว ออกดีกว่า
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ร้องไห้ก่อนลงไปทำงานทุกวันเลย พอจบเรื่องนั้นเราก็เลยแบบพักนั่นแหละของกูอะของมึง
ของกูแค่รู้สึกว่าเหนื่อยล้า สิ่งหนึ่งที่กูรู้สึกคือกูสังเกตได้ว่าร่างกายเราไม่เหมือนเดิม เมื่อก่อนนะ โอ้โห เลิกกองตีสองตีสามตีสี่โอ้ยชิลได้มาเลย ทุกวันนี้รู้สึกว่าแค่เห็น breakdown ตอนสี่ทุ่มแค่แค่เห็นนะ รู้สึกทรมานแล้ว กูรู้สึกว่ามันเป็นทรายที่ไม่ค่อยดีแล้วสำหรับ
อืม
อืม
กู จริง ๆ กูเป็นคนไม่ได้ชอบการไปออกอีเวนต์เยอะๆ
ไม่ได้ชอบ
มึงเมื่อก่อนงานอีเวนต์มันไม่ได้เป็นแบบทุกวันนี้นะอีเวนต์ทุกวันเนี้ยมันเหมือนเราเลือกได้แล้วว่าจะไปไม่ไป
อ๋อเหรอ
เมื่อก่อนมันเป็นอีเวนต์ที่ต้องไป มึงต้องแต่งตัว มึงต้องสู้กับคนอื่น มึงต้องรู้เลยว่ามึงต้องลงเวลาไหน ถ้าลงไปถึงปุ๊บ
อ๋อ มันก็ไม่ได้ไปกับเพื่อนเนาะ
นะเออเราต้องนั่งคนเดียวคำถามแรกที่กูเจอทุกครั้งคือหนูกลับได้กี่โมง
วันนั้นเพิ่งคิดเลยอะโอ้เดี๋ยววันที่สามมีงานกับไปเนี่ย อุ้ยสนุกจัง แล้วก็ไม่ตื่นเต้นเลย เหมือนพอตั้งแต่เลือกไปกับเพื่อน
ใช่
เราก็จะรู้สึกเหมือนแบบ looking forward กับงานอีเวนต์
ใช่
อืมก็เหมือน
นั้น
enjoy การไปอีเวนต์เพราะไปกับเพื่อน
ใช่แต่เมื่อก่อนอะไปคนเดียว
เมื่อก่อนกูก็ไปคนเดียว
เราก็ต้องแบบ
เวลาไปคนเดียวไม่สนุกเลยเนาะ
นั่งในรถแล้วแบบยังลงไม่ได้นะ เพราะตอนนี้ดาราคนนี้มาเดี๋ยวนักข่าวจะไม่ถ่ายรูปเรา มึงเข้าใจปะมันเป็นภาพแบบเนี้ย
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
แล้วกูแบบลงเสร็จยืนถ่ายรูปถ่ายรูปเดินเข้างานแล้วเมื่อไหร่จะกลับได้ คือมันเป็นภาพอะไรแบบนี้ของกู คือ กูไม่ชอบเลย
get get
เราไม่ได้มีความสุขเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็รู้สึกเหนื่อยทุกครั้งที่กลับมาถึงบ้านแล้วรู้สึกแบบไม่อยากไป
drain แต่เอาจริงๆนะกูว่าพวกมึงเกิดพร้อมๆกัน
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็สว่างส่ง
อืม
angel อย่างกูมาเจอพวกมึง เพราะว่าพวกมึงอยู่ใน ยุคของ midlife crisis จริง
อ๋อ และอีกอย่างอีกอย่างช่วงที่เราได้มาทำงานด้วยกันนะกู
ๆใช
เออ
่
รู้สึกว่ามันสนุกมาก
กูมีความสุขสัส
กูว่ามันไม่ใช่แค่เพื่อนด้วย กูว่าคอนเทนต์ที่พวกเราทำมันเป็นอะไรที่มันยั่งยืน
ๆอืม
มันคือสิ่งบอกต่อ มันคือช่วยคนอื่นได้ไม่มากก็น้อย กูว่าเวลาคนเรามันทำอะไรที่
ก็ถูก มันมี value เนอะ
ๆใช่
value อ่ะ มันจะทำให้มันอยู่ได้นานเว้ยอย่างทุกคนรู้ช่วงนี้
อืม
TikTok หรืออะไรมันมาแรงแล้ว influ สองล้านคนในประเทศไทยนะคะ คือถึงแม้ว่ากูถามเพื่อนว่าเอาจริง ๆ มึงถ้าเกิดถึงมันไม่มีงานแล้วไม่ได้มีคนจ้างอ่ะ
อืม
ยังทำต่อไปจนแก่ไหม พวกมันก็เออโอเคทำเพราะยังไง
อืมทำ
YouTube มันก็จะเป็นเหมือนช่องช่องหนึ่งอ่ะมึง มันเหมือนทีวีอ่ะ ยังไงมันก็มี
เออ
มันมีคนดู
ก็ทำจนกว่าไม่มี
เออ
YouTube อะทำไปเถอะ
คำ
อืม
เออ
คำถามสุดท้าย ถ้ามันจะเป็นบทสุดท้ายที่มึงจะเล่นในชีวิตนี้เลย พวกมึงอยากเล่นเป็นอะไร บทอะไร แล้วมึงคิดว่าจะกลับมาเล่นละครไหม
กูอยากเล่นถ้าเขาติดต่อมา
มึงอยากเล่นเป็นอะไร
กูอยากเล่นอะไรที่มัน challenging แบบโรคจิตหน่อยแบบอีนี่มันบ้า
เออ
เหมือนไอ้เรื่องหนึ่งที่มันอยู่ใน Netflix แล้วที่มันแบบเกิดมาอยู่ดีแล้วอยู่ในห้องโรงพยาบาลบ้าอันนั้นอะกูอยากอยู่อะไรอย่างนั้นอะอยากเกี่ยวอะไรกับโรงพยาบาลบ้ามากๆเลยอะ
หรอ
อ่ะโอเค
จริง
ถ้ามึงอะ
ถ้าเกิดใครผ่านมาเห็นนะคะเนะอยากเกี่ยวกับโรงพยาบาลบ้ามากๆนะคะ
เออ โรงพยาบาลบ้า จ้างได้นะคะ
ดูโรคจิตดีอะ
อ่าโอเค
ของมึงล่ะ
ระยะหลังๆอ่ะกูรู้สึก inspire มากๆ เหมือนแบบเวลากูดูงานใน Netflix หรืออะไรเงี้ยกูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคิดถึงว่ะคิดถึงการแสดงจัง
อืม
แต่อันนี้ก็ต้องขอแบร์ตรงๆเลยนะคะ ว่าตอนเนี้ยมันมีปัญหาอื่นละ คือตอนเนี้ยใจมันได้ แต่สังขารไม่ค่อยได้มึงหลายทีมากที่แบบอยากกลับไปเล่นละครอยากกลับไปเล่นหนังอะแต่เหมือนแบบเอ๊ะ
มึงมีเอะใช่ปะ
เพราะว่าบางทีทำไมแค่ไปถ่าย MV หนึ่งวันทำไมบางทีแค่ไปถ่ายแบบหนึ่งวัน
ก็ป่วยแล้ว ถ่ายแบบหนึ่งวัน
ทำไมปวดหลังล่างขนาดนี้
มึงรู้ปะ เมื่อเช้าตอนแปรงฟันเหมือนกันกูก็นึกถึงประเด็นนี้
เออ
เออ
มึงทำได้เว้ย ถ้ามึงรับละครจริง ๆ มึงไปได้ ถ้ามึงต้องขับมึงก็ขับเจ็บก็ต้องขับ
ก็ถูกไอ้ไม่เป็นคนอดทนจะตาย
ไอ้เฮียเนี่ยมันฝืน ใช่
แต่เดี๋ยวนี้กูก็แบบแก่ลงแล้วนะ
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดให้มึงเลือกกลับไปเล่นมึงอยากเล่นหมดแล้ว
มีอยู่สองอันที่เป็น top ในใจอันแรกเลยเนี่ยก็คืออยากเล่นเป็นผู้หญิงกับผู้หญิงมาตั้งนานแล้ว พอรู้สึกว่าน่าจะถ่ายทอดได้ดี แล้วยุคนี้พอเราเริ่มเห็นว่าแบบเฮ้ยมันมีการสนับสนุนผู้หญิงคู่ผู้หญิงเยอะขึ้น เราก็รู้สึกว่าเออดีจังเพราะเมื่อก่อนมันน้อยใช่ปะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเดี๋ยวนี้เรามีโอกาสได้เล่นก็อยากลองเล่นสักเรื่องหนึ่งเนาะแบบน่าจะสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
กูว่าเหมาะกูอยากให้อีฟเล่นเป็นยูริ
อืม
อ่ะแล้วอีกอันหนึ่งกูให้ทาย
กูอยากให้มึงเป็นฆาตกร
ไม่ใช่
จากจากวงวงเราเล่น
เล่นไม่ได้
ไม่รู้
พีเรียดไม่ได้นะเขาบอกว่าไม่พีเรียด
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
กูอยากเล่นเป็นอะไรที่ไม่ใช่คนสัตว์ หรืออะไรก็ได้ที่เป็นแฟนตาซีไปเลย อย่างสมมติว่าแบบเป็นแวมไพร์เป็นมนุษย์หมาป่า
อ๋อแฟนตาซี อ๋อ
เป็นนางเงือกเป็นเสือสมิง
อ่าอ่าเสือเสือเสือสมิง
มึงทำได้
อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ
อังกอร์
เป็นงู
เหมือนทองความวิปริตเออ
เป็นอ่ะ
อะยิบ
พญานาคพญานาคใด
ยิบเข้ากองมา
เดี๋ยวกูไปฝึกทำตัวให้ flexible ก่อน
มึงทำได้ เหมือนไอ้น้องที่เล่นเป็นเงือกไงเหนื่อยที่เฮี้ยมึงตาย กูว่ามึงป่วยปีนึงกูว่ามีโรคทับซ้อน
ๆมึงตายมึงป่วยปีหนึ่ง ใช่ไม่กูว่านะ หยุดไปอีกสิบปีเลย
อ่าโอเคโอเค เล่นเป็นคนก็ได้งั้นเล่นยูริแหละง่ายดี
เพราะว่าน้องที่เล่นใส่เป็นเงือกมึงเขาเหนื่อยมากนะ
นั่นน่ะดิ
ใช่น้องไม่สบายไปเลยตอนนั้นอะ
เฮ้
อ่ะแล้วพี่ปายพี่ปายอยากเล่นเป็นตัวอะไรไหม
จริงๆ ถ้ากูถามว่าอยากมากลับมาเล่นไหมคืออยากกลับมาเล่น ก่อนหน้านี้รู้สึกหมด passion แต่หยุดไปนานอะเรารู้สึกว่าการแสดงมันมีเสน่ห์สำหรับเราเสมอสำหรับกูกูอยากเล่นดราม่าจัดจัดๆคือเกิดมานะ
เนาะ เอาแล้ว
กูไม่เคยเล่นดราม่าจัดเลย แบบ deep ลึกสุดกูอยากเล่นบทแบบนั้นเลย
กูรู้แล้ว ถ้าเป็นไปได้อะอยากเล่นสามคน
คงสนุกขอมากไปปะ
เล่นสามคนดีกว่า คือถ้าเกิดว่ามีเรื่องไหนจะติดต่อให้เราเล่นสามคนนะคะ เราสามคนจะยินดีรับเลยนะคะ
เราสามคนจะไม่
แป๊บนึงนะ แล้วมันต้องเป็นเรื่องแบบไหนวะ เป็นเรื่องที่อีปายดราม่าจัดและอีเนะเป็นคนโรคจิตและเหมือนจะเป็นฆาตกรและต้องมีซีนอยู่ในโรงพยาบาลบ้าและกูเป็นไม่ใช่คน
เป็นโรคจิต หรือว่า ต้องเป็นคน คิดบทมาเลย สรุปแล้วคือคำว่าอำลาวงการนะคะ ไม่ได้อำลามาจากวงการ YouTube นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราเฟดออกจากการเล่นละคร แต่ถ้าในอนาคตมีผู้ใหญ่ใจดีเห็นเรานะคะ ก็เรียนเชิญพวกเราไปเล่นละครได้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ชอบผลงานอะไรของพวกเรามากสุดลองคอมเมนต์มาหน่อยดิ
หรืออยากให้เล่นอะไรแปลกๆ ที่พวกเราอาจจะยังคิดไม่ถึงก็คอมเมนต์มานะคะเผื่อมีไอเดีย
หรือใครจะคิดบทของเราสามคนมาให้ว่าหลักสาม
เพื่อเอา เออ
character มันจะลงตัวแบบไหน
อาจจะแบบอยากให้ยิปซีเล่นเป็นยุงอะไร ไม่ใช่คน
เนื้อเราก็
แล้วก็จะมีบทพูดไหมเนี่ย
ไม่
อ่ะก็พูดวีไง
งั้นเดี๋ยวต้องไปทำ
ไหนฝึกทำปากจูก่อน
ต้องไปทำหน้าให้เล็กกว่านี้ ต้องไปแบบโบท็อกเพิ่ม
บายสิงโต
อืม